ครับวันนี้เรามาพิชิต ถ้ำเมืองออนครับอำเภอเมืองออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับเข้าเข้าดูซิว่าถ้ำที่บริหารจัดการโดย อบจเชียงใหม่เนี่ยจะเป็นยังไง ยินดีต้อนรับสู่ถ้ำเมืองออนนะครับ นี่คือทางเดินขึ้นเป็นบันไดหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดขั้น เข้าสู่ปากถ้ำ ลักษณะการจัดการถ้ำที่ถ้ำเมืองออนเนี่ยเป็นรูปแบบของถ้ำพระนะครับมีการ เอาพระพุทธรูป มีการพิธีกรรมทางศาสนาเข้ามาไว้เสี่ยงเซียมซีนะครับมีการจัดการระบบ ไฟ ที่ตามผนังถ้ำครับถ้ำที่เป็นถ้ำที่ถือว่าเป็นถ้ำที่ตายแล้วคือการเกิดหินย้อยนี่น้อยมาก รูปลักษณ์ของ flowstone หรือรูปลักษณ์ที่สวยงามทางด้านธรณีวิทยาของในภายในถ้ำก็มีครับบางจุดจะมีความสวยงาม มีความ active อยู่บ้างนะครับ ลักษณะที่เห็นนี่คือลักษณะของการเกิดหินงอกย้อยส่วนหนึ่งของถ้ำเมืองอ่อน ที่ยังคงมีอยู่ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ ติดตั้งพระพุทธรูปนะครับและมีสิ่งสักการะ มากมายครับ